รู้จักความไม่แน่ไม่นอน รู้จักความไม่เที่ยงเป็นทุกข์รู้จักเหตุปัจจัยรู้จักความควบคุมเอาตามใจชอบไม่ได้แล้วก็ทำเหตุทำให้มันเต็มที่ ความหวังก็วางมันหวังก็บอกเลยเออไม่ได้มาตามหวังมาตามเหตุเรา ทำเอา ทำแล้วก็รู้เรื่องความไม่แน่ไม่นอน อาจจะได้เหมือนที่คิดก็ได้ไม่เหมือนที่คิดก็ได้เราก็ทำไป อย่างนี้ใจก็จะสะอาดปลอดโปร่ง ด้วยความปล่อยความวางได้ ฉะนั้นความปล่อยวางนี่เองเป็นความสงบอย่างแท้จริง ไม่ใช่ว่าได้อะไรตามใจอยากแล้วมันจะสงบมันจะดีไม่ใช่นะ สิ่งที่ทำให้สงบอย่างแท้จริงก็คือความปล่อยวาง ทั้งดีและไม่ดีเราก็รับรู้ว่าเออธรรมดานะ เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนะ คนมันก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างนะเราก็วางไป วางลง เรามีหน้าที่อะไรก็ทำไป เอาสติปัญญาเข้ามากำกับความอยากก็วางไป ไม่ใช่ได้อะไรตามอยากแล้วจะสงบ แต่ว่า เลิกอยากนั่นแหละจะสงบ ปล่อยวางไว้นั่นแหละจะสงบ พวกเราพากันงงอยู่ พยายามทำ ถ้าได้เหมือนที่คิดแล้วมันจะสงบใช่ไหม อันนี้มัน งงอยู่นี่ผิดไปไกลมากนะแต่ที่จริงจะสงบก็ต้องปล่อยมัน ความคิดนี้วางไว้ เออมันคิดอย่างนี้ ให้รับรู้แล้วก็มีสติปัญญา สิ่งต่างๆไม่ได้เป็นไปตามที่คิดนะมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนะทุกคนเป็นไปตามกรรมนะใส่ความจริงเข้าไป แล้วก็ทำเหตุปัจจัย นี่อย่างนี้ อันนี้แหละทำให้สงบ ต่อไปแม้ภายนอกจะสงบหรือไม่สงบเราก็สงบนะสบาย เดินไปแล้วมันจะฟุ้งซ่านหรือจะง่วงนอนมันก็สงบ พวกท่านง่วงนอนแล้วเคยสงบไหม สงบแต่ตอนหลับแหละจ้ะ ง่วงนอนแล้วมันหลับไปเลยสงบเลยก็บอก อ่าอันนี้เขาไม่รู้จักวิธี แต่ง่วงนอนหรือไม่ง่วงนอนก็สงบได้ทั้งนั้นแหละมันไม่เป็นปัญหาถ้าเขารู้จักวิธีเออง่วงนอนมันก็ส่วนของความง่วงนอนนะเราก็สงบไป นะมันดีก็สงบไม่ดีก็สงบ ของภายนอกมันจะดีหรือจะไม่ดีเราก็สงบได้เรารู้จักมันเราเอาความอยากความคาดหวังออกไป ดีก็ดีนะไม่ดีก็ไม่เป็นไร ก็สงบได้ ความสงบอย่างแท้จริงก็คืออันนี้ นี่ เคยได้กันไหมครับสงบแบบนี้ นี่นี่แหละต้องการ ต่อไปแล้วถ้าท่านได้อย่างนี้แล้วนะไปอยู่ที่ไหนก็สงบหมด ข้างนอกจะสงบหรือไม่สงบข้างในก็สงบตลอดข้างนอกจะวุ่นวายข้างในก็สงบข้างนอกสงบข้างในก็สงบ นี่เขาจึงบอกว่ามีดีอยู่ข้างในมีความสงบอยู่ข้างในมีศีลอยู่ข้างในมีสมาธิอยู่ข้างใน มีปัญญาอยู่ภายใน เห็นไหมของดีมันอยู่ข้างในที่พูดให้ฟังมันไม่ได้อยู่ข้างนอกพวกเรานี่ของดีอยู่ข้างนอก อันนี้มันผิดพลาดไปไกลคนอื่นดีเราก็ดีคนอื่นไม่ดีเราก็ชั่วเท่านั้นแหละอย่างนี้มันจะมีอะไร ตัวเองไม่มีอะไรเลยมันเปรียบเทียบกับคนอื่นมันตามตูดคนอื่นตลอดเลย ถ้าโลกดีเราก็ดีโลกไม่ดีเราก็ไม่ดี อย่างนี้เรามีดีอะไรบ้างเนี่ยอย่างนี้เราไม่มีดีอะไรเลยนี่ต้องเข้าใจอย่างนี้ ฉะนั้นต้องเป็นว่าอาโลกจะดีเราก็ดีนะโลกไม่ดีเราก็ดี นะ คนอื่นดีเราก็ดีคนอื่นไม่ดีเราก็ดีกันอันนี้คือดีจริงๆนี่ให้เข้าใจ ให้เข้าใจ การปฏิบัติ ฝึกฝนตนเองนี่ก็เพื่อปล่อยเพื่อวางอย่างนี้หน้าที่ของเราคือทำทำตัวเองให้มีศีล มีสมาธิมีปัญญาและมาฝึกที่ฝึกที่จิตใจของตัวเอง ฝึกให้มีศีล คนมีศีลนี่เขาก็พิสูจน์ ตอนที่คนมาว่ามาด่าเนี่ยเป็นไงบ้าง โกรธไหมโกรธแล้วไปด่าคืนไหม แต่เดิมมันไม่เคยสงบ มันไม่เคยสงบถ้าข้างนอกสงบดีอยู่ตัวเองก็พลอยสงบไปด้วย พวกท่านตอนนี้สงบจนเกือบหลับแล้วนะ เพราะว่าข้างนอกมันสงบไง เกือบหลับเลยสงบมากเพราะเสียงผมก็จะชวนหลับเสียงมันสงบพวกท่านก็สงบตามเสียงไปด้วยสงบจนเกือบหลับ อันนี้ไม่ใช่สงบของพวกท่านแหละอันนี้มันสงบเพราะเสียงพูดสงบเพราะภายนอก นะ จะพิสูจน์ตัวเองว่าสงบหรือไม่สงบเนี่ยดีหรือไม่ดีมีศีลหรือไม่มีมันต้องดูตอนมีเรื่องขึ้นมา มีเรื่องถูกเขาด่าขึ้นมาโอ้โหเลือดขึ้นหน้า แต่เดิมไม่มีศีลงดเว้นไม่ได้ก็ด่าคืนไป ให้รู้สบ้างว่าใครเป็นใครนี่ เดี๋ยวก็ตายเหมือนเดิมกันนะแต่จะโดนยิงทิ้งยังไม่รู้เรื่องเลยนะ อ่ามันก็ว่าไปอันนั้นมันไม่สงบนะ ต่อไปมาเขาด่ามาเหมือนกันเราก็โกรธเป็นกันไม่พอใจเหมือนกันแต่งดเว้นอืม หายใจเข้าหายใจออก สงบไหมอืมโกรธรู้ว่าโกรธนะเออนี่ก็สงบเป็นคนมีศีล คนมีศีลก็ดูกันตรงนี้ดูกันตรงที่มีความโกรธโลภหลงมีกิเลสเกิดขึ้นแต่เขางดได้ยับยั้งได้กิเลสก็มีเหมือนคนอื่นแต่ว่าเขาสงบปากสงบคำเป็นสงบมือสงบเท้าเป็น ไม่ไปทำตามกิเลส ฉะนั้นศีลนี้ไม่สงบเยอะแค่สงบปากสงบคำเป็นก็มีศีลนะ สงบเท้าสงบมือเป็นก็ใช้ได้ แต่เดิมมันไม่สงบสิมีเรื่องขึ้นมามันจะต่อยเขาเลย มันจะด่าเขาเลยปากมันไม่สงบตอนนี้ เราก็มีกิเลสบ้างเหมือนกันแต่ว่าสงบสงบปากสงบคำภาษาโบราณเขาก็พูดนะพวกท่านสงบกันบ้างไหมครับเนี่ย นะตอนนี้นะสงบตอนนี้ อันนี้เป็นสงบข้างนอกไม่ใช่สงบข้างใน ที่เราต้องการจริงๆคือสงบข้างใน แน่ต้องรู้จัก ก็มีข้อพิสูจน์ท่านทั้งหลายก็จะได้ไปพิสูจน์กันข้างนอก พิสูจน์เวลามีเรื่องอะไรขึ้นมาอย่าลืมสติไว้มีสติไว้ฝึกดีๆไว้ ตั้งใจเดินยืนนั่งนอนมีสติอาบน้ำตั้งใจอาบให้มีสติสวมใส่เสื้อผ้าให้รู้ตัวว่านี่กำลังจะสวมใส่เสื้อผ้ามีสติฝึกไว้ นะฝึกไว้ตลอด ทำไว้ดีๆเดี๋ยวจะได้ใช้นะถ้าไม่ฝึกไว้พอถึงเวลามันไม่ทัน พวกท่านคงไม่ทันมานานแล้วใช่ไหม ไม่ทันจนชินแล้ว จนจะไปต่อยชาวบ้านเขา ตายเป็นแถวแล้วจนตัวเองจะตายไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำไป อันนี้มันก็วนเวียนอยู่มันไม่ดีจริงมันดีข้างนอก นะตอนนี้เราจะมาฝึกจากข้างในเห็นไหมเราจะได้รู้จักความสงบอย่างแท้จริงว่าเออความสงบนี้ไม่ใช่ไปทำตามใจอยากนี่ไม่ใช่ไปตามคิด แต่ว่าเราคิดอย่างนี้อยากจะด่าเขาคืนแต่งดเว้นได้นี่มันสงบไม่ทำตามอยากนี่มันสงบ เนี่ยมันสงบเพราะไม่ทำตามอยากไม่ใช่ทำตามอยากแล้วมันสงบไม่ไม่ใช่ นะหลักการง่ายๆของความสุขความสงบเนี่ย ถ้าใครอยากจะมีความสุขความสงบอย่าไปทำตามอยาก ถ้าอยากจะมีความสุขมีความสงบสำเร็จในชีวิตนี้ อย่าไปทำตามอยาก อย่าไปทำตามอยาก พวกเราเนี่ยคิดว่าแม้ถ้าได้ตามอยากได้ทำตามอยากนี่มันคงจะดีแล้วคงจะสงบ แต่ที่จริงมันกลับข้างอยู่อยากจะดีนะอย่าไปทำตามอยาก อยากจะสงบอย่าไปทำตามอยากอยากพูดอย่าพูด อยากทำนั่นทำนี่อย่าไปทำให้รู้ให้รู้จักมีสติมีปัญญาเข้าไปกำกับไว้ นะเริ่มตั้งแต่ศีลก็เป็นอย่างนี้แหละฝึก ฝึก สงบแล้วไม่ทำตามอยาก ไม่ทำออกไปด้านกายด้านวาจาอยากด่าเขาเหมือนกันแต่ไม่ด่าอยากนินทาเจ้านายเหมือนกันอยากพูดถึงไอ้หมอ แต่ไม่พูด ดูหนังดูละครรู้ข่าวการบ้านการเมืองมา รู้เยอะเหมือนกันและไม่รู้ก็เยอะเหมือนกันอยากพูด แต่ไม่พูดแน่ทำเป็นไหมครับอย่างนี้ ต้องหัดทำถ้าไม่ทำมันก็จะไม่เป็น นะ เราก็มาหัดอยู่ที่นี่หัดได้กันบ้างไหมครับเนี่ย บางคนยัง ซุ้มหัวอยู่เลย นะต่อไปก็ต้องหัดเวลามันอยากพูดเนี่ยต้อง งด โดยเฉพาะเวลาเกิดความรักความชังหงุดหงิดรำคาญพวกนี้ต้องงดให้หมด อดทนไป การงดได้นี่เรียกว่าศีลมันสงบ สงบจากภายในนะตอนนี้ ทีนี้ถ้ายิ่งขึ้นไปกว่านั้นเรามีสติสัมปชัญญะดีก็ให้มันสงบ จากนิวรณ์ต่างๆสงบจากความรักความชัง เลิกรักสิ่งที่รักเลิกชังสิ่งที่ชัง พวกเรานี้ถ้าไม่รักสิ่งที่รักแล้วมันก็ไม่รู้จะไปรักอะไรนะ ถ้าไม่ชังสิ่งที่ชังแล้วก็มันไม่รู้จะไปชังอะไร มันงงอยู่ ดูจะไม่เป็นผู้เป็นคนยังไงก็ไม่รู้ ต่อไปฝึกให้มันเยอะขึ้น สิ่งที่รักมันก็เป็นของมันเลย เออเป็นธรรมดาเขาก็มาตามกรรมเราไปรักเขาเองนี่เขาก็ไม่เกี่ยวกับเรารักนี่ เราก็เข้าใจก็เลิกรักได้ เลิกเกลียดของที่เคยเกลียดคนไม่ดีเขาก็ไม่ดีของเขานี่เขาก็รับกรรมตามกรรมของเขาที่เขาทำ เนี่ยก็ไม่เห็นต้องไปเกลียดเขาเนี่ยเกลียดเขาก็ไม่ได้อะไร มันก็เข้าใจ เพราะสงบจากความรักความชัง ที่ไปตัดสินคนนั้นว่าอย่างนั้นที่ไปตัดสินคนนี้ว่าอย่างนี้มันก็ลดลงลดลงไปเรื่อยมันก็สงบ ความอยากความต้องการก็ค่อยๆสงบไปเพราะเข้าใจว่ามันไม่เที่ยง ที่จะไปอยากให้มันเที่ยงมันก็ลดลงไป ที่ สิ่งต่างๆมันเป็นทุกข์เป็นภาระ จะไปอยากให้มันสุขอย่างเดียวมันก็ลดไป สิ่งต่างๆมันควบคุมบังคับไม่ได้เราก็รู้จัก เราก็ทำเหตุปัจจัยเต็มที่ที่อยากจะบังคับนี่มันก็ลดไป นี่อย่างนี้ มันก็ค่อยๆระงับระงับไปลดลงไปตามลำดับเป็นขั้นๆกันไปตามลำดับศีลสมาธิปัญญาเห็นไหม เนี่ยอริยมรรคมีองค์แปดมันก็ค่อยๆมีขึ้นเราก็จะค่อยๆเข้าถึงความสงบ นี่ ข้อปฏิบัติก็เป็นทำนองนี้ นะฉะนั้นที่เราสงบนี้ไม่ใช่เพราะว่าได้อะไรตามใจอยาก แต่เพราะรู้ตามความเป็นจริงแล้วก็เลิกอยาก อย่าไปทำตามอยาก โดยเฉพาะเบื้องต้นก็อย่าไปทำตามอยากที่รุนแรงคือทุจริตต่างๆเนี่ยมันก็อยากทำเหมือนกันนะ เวลามันโกรธเกิดขึ้น มันก็แหมมันก็เอาเรื่องใช่ไหมถ้าไม่ด่าเลยก็ดูจะโง่ไปถ้าด่าเขาก็ ดูเป็นไง มันก็ดูฉลาดขึ้นมั้ง ถ้าไม่ด่าเขาคืนนี้มันก็ดูโง่แต่ถ้าไปด่าเขาคืนมันดูโง่กว่าเดิมฉะนั้นก็ของโง่ไว้หน่อยหนึ่งไป ที่ไปโกรธเขานี่มันก็โง่ชั้นหนึ่งแล้วนะที่ไปด่าเขานี่มันก็โง่อีกหลายชั้น บางคนแม่ มันด่าเรามาถ้าไม่ด่ามันคืนมันก็เกินไปแล้วมันโง่ต้องด่าคืนทีนี้เพื่อนเราก็เลวๆทั้งนั้นมันก็สะกิดเราเธอเธอถ้าไม่เอาคืนบ้างนี่นะเขาจะหาว่าเธอแพ้นะเพื่อนเลว มันเลวทั้งนั้นเลยมันก็ลำบากแล้วตอนนี้ฉะนั้นต้องฟังพระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ถ้ามีคนมาโกรธเรามาด่าเราแล้วเราไปโกรธต่อเขานี่เราเลวกว่าเขาอีก อ้าวทำไมมันเป็นอย่างนั้น มันก็เป็นอย่างนั้นแหละตามหลักความจริงธรรมดาธรรมชาติ คนอื่นเขาโกรธเรามาเพราะเขาไม่รู้เรื่อง ถ้าคนเขารู้เรื่องเขาจะโกรธเราเป็นไหม ไม่เป็น คนที่เขามีสตินี่เขาด่าคนอื่นไม่เป็นเขามีแต่ให้อภัยเป็นเท่านั้นมีแต่เข้าใจนั่นแหละคนมีปัญญา ทีนี้คนไม่รู้เรื่องขาดสติเขาโกรธเขาก็ด่าเรา เราก็ไปด่าไปโกรธคนขาดสตินี่มันก็โง่ไปจริงเหมือนที่ท่านโกรธคนบ้า เพราะคนบ้ามันก็เป็นอย่างนั้นท่านไปว่าคนบ้าคนบ้า แล้วแล้วใครบ้าก็ยังไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้ ก็สมมุติที่คล้ายกับว่าอาเราอยู่ในห้องนี้ มีคนบ้าเดินเขาก็เปลือยมาเลยเดิน ถอดเสื้อผ้ามาเลยเปลือยมาเราก็ด่าไอ้หมอนี่มันคนบ้าทำไมมาทำอย่างนี้ ถ้ามันไม่บ้ามันก็ไม่ทำอย่างนี้นะ ตกลงท่านบ้าหรือเขาบ้าตอนนี้ ตอนนี้เราบ้ากว่ามัน เราไปว่าคนบ้ามันเป็นบ้าทำไมเราไม่ให้อภัยคนบ้าทำไมไม่รู้จักว่าคนบ้ามันก็เป็นอย่างนี้นี่มันจึงจะหายบ้าสักที ส่วนพวกเรานี่ก็ไปว่าคนบ้ามันเป็นบ้าเราก็เลยบ้าอย่างคนบ้าก็ไม่รู้จักคนบ้ามันเป็นคนบ้า ถ้ามันไม่เป็นคนบ้ามันไม่ทำอย่างนั้นนะ อย่างนี้มันวนเวียนอยู่ นี่ตามลองนี้ ก็พูดไปพูดมาก็ไม่รู้ว่าผมบ้าหรือพวกท่านบ้าก็ไม่รู้ตอนนี้งงอยู่ ทำไมมันไม่เหมือนกันสักที อย่างนี้นะ อันนี้ พระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสบอกว่า ถ้ามีคนด่าเราโกรธเราเนี่ย เราไปด่าคืนโกรธเขาคืนนี่เราโง่กว่าเขาอีกเลวกว่าเขาอีก ก็เพราะว่าที่เขาด่าเราเนี่ยเขาขาดสติและเป็นบ้าไป เราก็เป็นบ้าไปกับคนบ้า นี่อย่างนี้ ฉะนั้นจึงเป็นเรื่องจำเป็นที่เราทั้งหลายจะต้องฝึกให้มีสติสัมปชัญญะเพราะว่าในโลกนี้มันเต็มไปด้วยคนไม่รู้เรื่องจะไปโทษเขาก็ไม่ได้เพราะโลกมันเป็นอย่างนี้ เขารักเขาก็ชมเราเขาไม่รักเขาก็ด่าเขา เขาชอบใจเขาก็ชมว่าเราดีไม่รู้ดีไม่ดีไม่รู้ ดีจริงดีเก๊ไม่รู้แต่เขาชอบเขาก็ว่าเราดี เขาไม่ชอบเขาก็ด่าเราว่าเราเลวเราเลวจริงหรือไม่จริงไม่รู้เขาก็ด่าว่าเราเลว ทีนี้เราเอาคำของคนที่เขาไม่รู้เรื่องคนที่ขาดสตินี่มาเป็นจริงเป็นจังถามว่าเราดีไหม เรามีสติไหม เราไม่มีเลยไม่รู้เรื่องเลยเอาชีวิตของเรานี่ไปฝากไว้เขาเป็นคนไม่มีหลักเลย เขาว่าเราเลวเราก็จะเลวอย่างเขาว่าเลย ไม่ดูตัวเองเลยว่าเลวจริงหรือเปล่า ถ้าเขาว่าเราเลวเราไม่เช็คตัวเองได้ เฮ้ยเราเลวกว่าฆ่าสัตว์เปล่า ลักทรัพย์หรือเปล่าประพฤติผิดในกามหรือเปล่าพูดโกหกหรือเปล่าดื่มสุรามีอะไรหรือเปล่าเออไม่ได้ผิดศีลนี่นะเอาก็ดีอยู่ เราไม่ได้เลวตามที่เขาว่าแต่เลวตามการกระทำของตัวเอง แต่พวกเรานี้ถ้ามีคนมาว่าเราเลวเราเลวหรือยัง บางคนเลวจนเศร้านอนไม่หลับทั้งคืนจะตายแล้ว นั่นมันเป็นอย่างนั้น อันนี้คนไม่มีหลัก ทีนี้ถ้าเขามาชมว่าเราดีนะแม้คุณดีจริงๆทำเพื่อบริษัทของเราไปโกงชาวบ้านเข้ามาได้สิบล้านเนี่ยคุณเยี่ยมมาก อ่า ระวังเถอะบริษัทนี้ไม่ได้ตามไม่ได้ตามไปชาติหน้าแต่ว่ากรรมมันตามไป เนี่ยอย่างนี้ฉะนั้นจะเอาดีไม่ดีของชาวโลกเนี่ยมาตัดสินนี่มันไม่ได้มันต้องดู นะคุณดีจริงๆทำเพื่อบริษัทของเราอย่างนี้อย่างนี้ขยันมากคุณเนี่ยแม่ขยันเป็นวัวเป็นควายเลยคุณยอดเยี่ยมมาก ไม่รู้มันดีหรือเปล่าเราต้องเอาดีจริงๆเอ๊ะดีมันมีอะไรบ้างบุญญกิริยาวัตถุสิบนี่มีมีอะไรบ้างเนี่ยเราได้ทำอะไรบ้างเนี่ยอ้าวไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยทีนี้มันจะดีได้ยังไงล่ะเนี่ย อ่ามันก็ต้องได้เข้าใจ ไม่ใช่เอาแต่คำคนอื่นชมเป็นดีไปสิ เอาแต่ได้เก้าอี้เลื่อนชั้นเป็นดีไปสิอย่างนี้มันก็ไม่ได้เรื่อง หรือเขาว่าเราเลวเราก็ไม่ได้เลวตามเขาว่านะ เลวหรือดีนี้อยู่ที่การกระทำของตนเองอยู่ที่ภายในตัวเอง นี่อย่างนี้ เราจึงมาฝึกมาหัดตามคำสอนของพระพุทธเจ้า มาปฏิบัติธรรมนั่นเอง มาฝึกเพื่อ รู้โลกตามที่มันเป็นจริงยอมรับมัน แล้วก็รู้จักที่มาของความทุกข์ต่างๆในจิตใจตนเองว่าแท้ที่จริงมันไม่ได้มาจากข้างนอก มันมาจากความเห็นผิดและความอยาก ความผิดหวังความทุกข์ความเครียดอะไรต่างๆทั้งหมดมาจากข้างในตัวเอง มาจากความเห็นผิดและมาจากความอยาก ทีนี้จะ สัมผัสกับความสุขความสงบจะเข้าถึงความสุขความสงบนี่มันไม่ได้มาจากความอยากนะไม่ใช่ว่าได้ทำตามอยากแล้วมันจะสงบต้องเลิกอยากนะมันถึงจะสงบ ต้องรู้จัก เออต้องรู้จักปล่อยวางไป เราก็เลยมาฝึกมาหัดไปตั้งแต่เบื้องต้นให้มันสงบสงบจากการกระทำที่ไม่ดีคำพูดที่ไม่ดีเรียกว่าศีล สงบจากความรักความชังที่ไปตัดสินคนโน้นคนนี้ไปรักคนโน้นไปเกลียดคนนี้ไปว่าเขาไปเข้าพวกคนโน้นไม่เอาพวกนี้วนเวียนอยู่เลยนะ นะก็ให้มันสงบ แล้วก็สงบด้วยปัญญาใช้ชีวิตอย่างประเสริฐชีวิตที่ดีคือชีวิตที่ประกอบด้วยปัญญา นะ ชีวิตที่ประกอบด้วยอริยมรรคมีองค์แปดประกอบด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญา ชีวิตที่ประกอบไปด้วยสติสัมปชัญญะนี้มันเป็นชีวิตที่ประเสริฐ พวกเราชอบไปคิดว่าแม้ชีวิตที่ได้ทำอะไรตามใจอยากได้สมอยากทั้งหมดมันมันประเสริฐ ชีวิตของคนรวยมันมีเงินมันประเสริฐ หรือบางคนมันหนักหน่อยนู่นเป็นเทวดามันดีกว่าเป็นพรหมมันประเสริฐมันไม่ใช่ ชีวิตที่ประกอบไปด้วยปัญญานี่มันประเสริฐกว่า รู้จัก อนิจจังทุกขังอนัตตารู้จักความไม่แน่ไม่นอนรู้จักความจริงของโลกเห็นพระพุทธเจ้าของเรา นี่ต้องรู้ เทวดาก็ยังมากราบ พรหมก็ยังมากราบลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเป็นพระเถระพระอรหันต์ต่างๆเนี่ยเทวดาก็มากราบ พรหมก็มากราบใครเก่งกว่าใครประเสริฐกว่า เนี่ย มันจึงไม่ได้เกี่ยวกับว่ารวยหรือจนเป็นคนหรือเป็นเทวดาอะไร มีตำแหน่งโน้นนี้ไม่ใช่ อยู่ที่ศีลสมาธิปัญญาอยู่ที่ความรู้นี่แหละมันประเสริฐตรงนี้ประเสริฐตรงนี้แหละดีก็ดีตรงนี้แหละ นะอย่างนี้ ท่านทั้งหลายก็ให้เข้าใจ เบื้องต้นก็ให้เป็นคนมีสติสัมปชัญญะนะ ทำอะไรก็ให้มีสติที่ผมสอนก็เป็นเทคนิควิธีการฝึกท่านทั้งหลายก็อย่าลืมเอาไปฝึกหัดในชีวิตประจำวัน ฝึกไป มีสติอยู่กับตัวแล้วก็อดทน อย่าไปทำตามอยากให้มันสงบไปจะได้มีศีล มีสมาธิมีปัญญา การฝึกสติก็ไม่ยากอะไรนะ แนะนำวิธีไปบ้างแล้ว แล้วก็ ถ้าในชีวิตประจำวันของเราก็ใช้กายใช้จิตของตนเองนี่เป็นที่ตั้งให้เกิดสติ กายของเราก็ ให้ตั้งใจทำหรือว่านึกได้แล้วก็ทำกำมือเข้าแบมือออกก็ให้รู้สึก ให้มาดูที่ตัวเองตั้งใจ ใจมันไปที่อื่นก็เออมันไปแล้วเอาใหม่ตั้งใจ นี่กำลังนั่งอยู่นะนี่กำมือเข้าแบมือออก กระดิกนิ้วให้มันรู้สึกว่าเออนี่มาดูที่มือไว้นะ หายใจเข้าหายใจออก นี่หายใจเข้านะนี่หายใจออกนะ นี่เท่านี้เองทำอย่างนี้ก็พอ กำมือเข้าแบมือออกเป็นก็ทำเป็นไม่ยากนะ ให้ตั้งใจแล้วมาอยู่กับตัวเอง นะ กระดิกนิ้วไปให้รู้สึก เอานิ้วชนกัน ให้มันสัมผัสเออมารู้สึกที่นี่นะนี่ เราไปทำงานเราก็ทำได้ ทำได้นึกได้ก็มาทำนึกไม่ได้ก็แล้วไปนึกได้เมื่อไหร่ก็ทำ ทำ นึกได้เมื่อไหร่ว่างเมื่อไหร่ก็นั่งทำฝึก ถ้าตั้งใจทำก็ไม่นานเราก็ได้ผลจากการกระทำ เพราะว่าท่านทั้งหลายคงยอมรับแล้ว นะเราเป็นผลมาจากการกระทำล้วนๆแต่ขี้เกียจแล้วก็จะหวังผลนี่มันไม่ได้ พวกเราเนี่ยส่วนใหญ่ขี้เกียจแล้วก็หวังผลนะขอเอาขอ ขอไม่รู้เขียนกันหรือยังครับเนี่ย บางคนยังไม่เสร็จก็ขออีกหน่อย นะ ให้ให้เลิกได้แล้วครับอันนี้ก็พูดไม่เลิกท่านก็ไม่ค่อยเยอะเลิกหรอกท่านก็เพื่อความสบายใจ นะแต่ที่จริงแล้ว เป็นไปตามกรรมครับตามการกระทำตามการกระทำไม่ได้เป็นอย่างที่ขอ ถ้าเป็นอย่างที่ขอนี่ก็ก็ไม่ต้องขอบ่อยขนาดนี้นะ ขอทีเดียวก็ได้แล้วเนี่ยแต่นี่ขอบ่อยเหลือเกิน ก็แสดงว่าขอแล้วมันไม่ได้จึงได้ขอ ก็ให้ขอจนเข็ดว่าขอแล้วก็ไม่ได้จะได้เลิกขอแล้วทำเอา ฉะนั้นการที่เราขอนั่นขอนี่จนกระทั่งได้มาฟังว่าโอ้ขอแล้วก็ไม่ได้ต้องทำเอานะอันนี้แหละเริ่มเข้าแล้วเริ่มเข้าสู่พระรัตนตรัย เชื่อเรื่องกรรมและผลของกรรมหวังผลมาจากการกระทำจะดีจะชั่วนี่อยู่ที่ตัวทำล้วนๆไม่ได้อยู่ที่คนว่าเลยจะสงบหรือไม่สงบที่อยู่ที่ตัวล้วนๆไม่ได้อยู่ที่ภายนอก ไม่ใช่ภายนอกสงบเราค่อยสงบไม่ใช่ ดีนี่ไม่ได้อยู่ที่ภายนอกเลย ดีนี่อยู่ภายในล้วนๆนี่อย่างนี้ก็เรียกว่าการปฏิบัติธรรม ฝึกสติสัมปชัญญะฝึกศีลฝึกสมาธิฝึกปัญญาฝึกอริยมรรคมีองค์แปดนะครับอย่างนี้ นะเอาละผมบรรยายในช่วงนี้ ก็ คงสมควรแก่เวลาแล้วนะครับนะเป็นการบรรยายใน ช่วงสุดท้ายแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ปิด จะปิด สิบโมงครึ่งสิบโมงเช้าครึ่งจะปิดจะให้หลวงพ่อมาปิดให้นะครับ